หนึ่ง
สอง
สอง
กั้นหายใจนะกั้นหายใจ
สาม เอ้ย เอาแก้
ไอ้กีหนูอ่ะ เนี่ย
เหรอ
เอออุ้ย
เออแล้ว
ใหญ่ มัน
กวางกวางวันนี้มาเชียร์กวางเอ้ยเมื่อวานมาเชียร์กวาง
เออว่าหวังไม่เชียร์บอก
กวางเขาหักเลย
เดี๋ยวเตะ กวางเลย
เตะกวางเลยอะไร
เตะกวาง
ยิ้มให้ป๊าป๊าหน่อยยิ้มป๊าป๊าหน่อย
อุ้ยบองอุ้ย
ยิ้มหน่อยยิ้มป๊าป๊าหน่อยแล้วยิ้มยิ้มยิ้มหวานยังไงยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ถ่ายป้าผมวิ่งดำน้ำดีกว่าถ่ายป้าวิ่งดำน้ำ อุ้ยถ่ายป้าคลิปอยู่นะป้าต้องกดเลยมา นี่มานี่
แม่ตกน้ำอ่ะ
ถ่ายป๊าป๊า ถ่ายป๊าป๊าก่อน
ได้ ทำ
เดี๋ยวเอาถ้าปล่อยปล่อยปล่อย
เออแล้วแม่ดำน้ำไงเอาไม่เอามือกดลงไปใต้น้ำนี้ก็ได้
เออ
เดี๋ยวเอาหนึ่งสองครับ เอ้ยไปอื่นเจอกัน
พอ
พ่อ เขาเยี่ยมเลย ตก
โอ้ไม่นานเลยป๊าป๊า
ขาใต้น้ำหน่อยนะ
ฮะ ไม่นานนี่
นานมากเลย
ใครนาน
แล้วตายหนู
ไม่ถ่ายคลิปแต่ละคลิปอ่ะ
ฮะ นานถ่ายคลิปนานเหรอ
เออ
ถ้าไม่ไรแค่หนึ่งถึงสองนาทีเองมันไม่ถึงสิบนาที
แม่ แม่มาดำน้ำกัน
หนึ่ง แม่มาดำน้ำกันแบบว่า
ไปลงน้ำกันหน่อย
หนึ่ง สอง
กั้นหายใจกั้นหายใจอุดจมูกเอาแก้ปิดจมูกเอาแก้ปิดจมูกอย่างเงี้ย
ปิดจมูกเลยปิดจมูก
ปิดจมูกเงี้ยหายใจกั้นหายใจนะกั้นหายใจนะ
หนึ่งอย่าเอามือออกนะอย่าเอามือออกนะเอ้า
โอเค มา
หนึ่งสองสาม
หนูอมนะเอาใหม่เลย
ถ่ายภาพนิ่งดีกว่าถ่ายภาพนิ่งดีกว่าเอาก้ามุ้ยถ่ายภาพนิ่งดีกว่า
ใหม่เลยแม่
มักอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอาใหม่เลยเอาบ้าเอาใหม่เลยอะ
อ่า
เอาใหม่หนึ่ง อะไรหนึ่ง
อ่าหายใจยังกั้นหายใจ
หายใจ
พออ่ากั้นหายใจ
หนึ่ง สอง
เอาก้าก้า
มูวี่อย่ากดน้องนะ
โอเค
แล้วก็กั้นหายใจโอเค
เออเอออย่างนั้นอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ๊ย